สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มานำเสนอ มาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่ขึ้นหัวข้อโดนถล่มยับอย่างที่ว่าละค่ะพี่น้องค่ะสร้างเรื่องสร้างกระแสหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกมาค่ะเพราะว่ามันเป็นข่าวดังฮือฮาขึ้นมาในกรณีสี่ก่อบ้านชัยพลค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเมื่อวานมันก็จะมีการลงข่าวมีข่าวมีคราวมียูทูบเบอร์ช่องดังข้างไข่อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะสร้างกระแสหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้มั่นใจค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราไปรับฟังแล้วมันก็มีประเด็นอยู่ที่ว่ามีคนจะมาวางระเบิดหน้าบ้านชัยพลก็เฝ้าระวังอะไรก็ถ่ายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นคดีดังมันก็เป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สังคมกระพือหึมให้ความสนใจค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยหยิบยกมาเพื่อที่จะเล่าสู่ฟังเอ๊ะมันเป็นสิ่งที่สร้างกระแสหรือเปล่าหรือเป็นการที่ต้องการคอนเทนต์หรือเป็นการที่ได้ยินข่าวมาจริงหรือเป็นการที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรหรือไม่ก็ต้องการที่จะวางกับดักเพื่อที่จะให้ผู้คนเข้าไปติดตามช่องหรือทำให้เกิดการแตกแยกระหว่างนั้นหรือเปล่าหรือมีบุคคลที่สามจริงกับพี่น้องคะอันนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ไปแนะนำว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาในกรณีที่ยูทูบเบอร์บางช่องไปทำคอนเทนต์ในเรื่องนี้ค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันว่ากับการที่คุณนำเสนอในสิ่งที่ทำให้เป็นอันตรายหรือทำให้เป็นสิ่งที่เป็นเท็จทำให้ผู้คนหลงเชื่อทำให้เกิดปัญหามันก็จะสามารถที่จะเอาผิดเอาความได้เป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จลงสื่อสาธารณะก็มีสิทธิผิดกฎหมายได้นะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คืออยากเตือนอยากเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่คุณอาจจะเป็นการถ้าเป็นการสร้างกระแสถ้าเป็นการทำอะไรก็ตามที่ทำให้สังคมเข้าไปกระพือหึมหรือไม่ก็สังคมหลงเชื่อหรือทำให้เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้นทำให้เกิด เสื่อมเสียในสิ่งที่นำอะไรก็ตามอันเป็นเท็จลงสื่อสาธารณะลงในสื่อ สาธารณะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะเป็นการที่เอาเรื่องเอาความเอาเรื่องเอาราวได้เหมือนกันอันนี้อยากจะ เตือนค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะในการที่ยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์แบบนั้นเขาก็ไม่ได้ฟันธงค่ะพี่น้องค่ะเขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นจริงเป็นปลอมอะไรแต่เขาก็พูดในทำนองที่ว่าเขาก็ได้ข่าวมาเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะได้ข่าวมาเหมือนกันว่าจะมีการวางระเบิดหน้าบ้านชัยพลเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่แหละค่ะมาดามหน่อยก็เลยมองว่ากับการที่ทำสร้างข่าวสร้างคอนเทนต์เป็นกระเพื่อหืมแบบนั้นไม่รู้จริงรู้ปลอมเราไม่รู้อันนี้เราก็ไม่ยืนยันเหมือนกันกับพี่น้องค่ะแต่อะไรก็ถ่ายอย่างที่ว่าเพราะว่ายูทูบเบอร์ที่นั่น เขาก็มีเยอะแยะมากมายเป็นหูเป็นตาแล้วก็มีการโปรเทคอะไรยังไงแม้กระทั่งรถผ่านไปผ่านมาหรืออะไรก็ตามได้ยินเสียงหมาหงหมาหอนหมาเห่าอะไรยังไงกล้องก็พลิบเลยอย่างที่ว่าแหละกับพี่น้องขามันก็คือเป็นการที่ยากหรือแม้กระทั่งใครที่แปลกหน้าเข้าไปหรือไม่ก็คนที่ขับรถขับเรือขับอะไรไปต่างๆผ่านหน้าชัยพลเป็นถ่ายอะไรก็ถ่ายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันเป็นข่าวลือแล้วก็เพจใหญ่เองก็ออกมาแฉบอกว่าสร้างข่าวลือเพื่อสร้างกระแสเพื่อหรือไม่ก็อย่างที่บาง เอฟ ซี บางคนหรือไม่ก็สังคมบางส่วนเขาก็มองว่าตอนนี้มันเรื่องราวของชัยพลไม่มีคนสนใจอะไรแล้วไม่มีใครมีคนสนใจเท่าไหร่อย่างที่ว่าแล้วกับพี่น้องคะแล้วก็จะทำการสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อดึงดูดผู้คนเข้าไปติดตามหรืออะไรยังไงบางคนก็สร้างเรื่องนู่นเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างที่ว่าแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเราก็ต้องติดตามดูอีกทีหนึ่งว่ากับการที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่มาดามหน่อยมองว่ามันคงไม่มีอะไรเกิดหรอกเพราะว่าโอ้คนอยู่ระแวกระแวกนั้นรอบข้าง ยูทูบเบอร์โอ้ยังกระตาสับปะรดค่ะพี่น้องค่ะมีเยอะแยะมากมายอะไรยังไงถ้าจะบอกว่ามีใครไปแกล้งไปทำเขาคงไม่โง่ที่จะไปทำหรอกเพราะว่าในสิ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่มีคนจับจ้องอยู่แบบนี้มันคงจะไม่มีเหตุการณ์นั้นหรอกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นการสร้างกระแสของยูทูบเบอร์บางช่องบางคนถ้าได้ยินข่าวโน่นอย่างนี้อาจจะเป็นการพูดคุยในวงสังคมตัวเองหรืออาจจะเป็นการที่อยากจะทำให้ผู้คนไม่เงียบไม่เหงาไปสร้างกระแสขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดผู้คนเข้าไปติดตามประมาณนั้นหรือเปล่าครับพี่น้องคะแล้วก็เหมือนกับว่าจะพยายามที่สร้างกระแสขึ้นมาหาบุคคลที่สามหาคนที่มา อยู่ในกระแสหาคนที่นู่นที่นี่มาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะยิ่งช่วงหลังก็มีตำรวจตำรวจลงไปแล้วก็จะมีคนนู้นคนนี้แปลกน้องแปลกหน้าอะไรก็ถ่ายเราก็เห็นเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะแต่คนที่สร้างกระแสขึ้นมามาดามหน่อยบอกว่าหยุดเถอะเพราะว่ามันเป็นการที่สร้างกระแสขึ้นมาบางทีคุณอาจจะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่โดนคดีไปด้วยเพราะว่าเป็นการที่นำสิ่งต่างๆที่มันเป็นเท็จลงสื่อสาธารณะนี่คุณก็จะมีจะโดนข้อนี้อยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะเราก็รอดูค่ะพี่น้องคะในสิ่งที่เขามีการทำคลิปออกมาแล้วก็จะมีพูดคำว่า จะมีข่าวออกมาจะมีการวางระเบิดที่บ้านชัยพลอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็ มองว่ามันไม่น่าจะเป็นจริงหรอกเพียงแต่ว่าเขาสร้างกระแสมาดามหน่อยคิดว่าเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะฉะนั้นก็คือเราพยายามที่จะจิกข่าวตามข่าวอยู่เหมือนกันแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงใครที่จะทำมันก็โง่เต็มที่อย่างที่ว่าเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีผู้คนเยอะแยะมากมายอย่างที่เห็นกันมันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่มีโอกาสที่จะทำได้อย่างที่ว่าเนาะพี่น้องหรืออาจจะเกิดขึ้นได้แต่อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์สร้างสถานการณ์โยนความผิดให้มือที่สามโยนความผิดให้ฝั่งตรงข้ามโยนความผิดให้คนอื่นหรือเปล่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟังว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นกระแส แล้วก็โดนถล่มยับอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือถ้าถ้าเป็นไปได้ก็หยุดในการสร้างกระแสเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาแตกแยกในทางสังคมมากขึ้นกว่านี้นะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะมีอะไรใหม่ๆเราจะหยิบยกมาเล่ามาขยายมาเล่าสู่ฟังแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ